สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่อง แฟนเพจของเซียนหน่อยพารวยค่ะ มื้อนี้แอดก็ จะพาไปตามแนวทาง ของวันที่ 16 สิงหา 2566 เนาะค่ะ สามตัวแตกของ คุณพ่อเสริฐเนาะค่ะ คุณพ่อเสริฐสูตรคำนวณค่ะ คือ ซึ่งเลขเพิ่นน่ะเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟันมาสองหางค่ะสองหาง แต่เป็นเลขสามตัวค่ะ แตกตรงๆเมื่อนี้ก็แอดจะพาไปถามเพิ่นเนาะค่ะ เอาไปฟังนำกันค่ะ
สวัสดีครับผมประเสริฐครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
ะ
ะ
บทีมงาน คนมีโชค
ครับทีมงาน
มาหลายคนปะนี่ล่ะบัดนี้
มาหลายคนมาหอด
คนมีโชค
คนนำโชคเซียนน้อยพารวย
คนนำโชคเสี้ยนหน่อยกับแม่บอก
อืม
มาเซียนหน่อยกับ
ป้ากุลผ้ารวยกับ
พลาดบ่ได้
โอ้ย
มาค่ะ
บ่มาบ่ได้เพราะว่าสามตัวแตกคักๆนี่วังหันสี่ห้าสามสามตัวแตกตรงๆเด้
บ่มาบ่ได้ สามตัวแตก เอา
แมนค่ะ
แล้วว่าคันมีมาหลายคนสามจุดตีแตกแตกอีหลีของเราแหม แล้วว่าป้าดวงเฮงมานำนี่ สามตัวสิบ่แตกบ่ว่าซั่นแตกอีหลีว่ะ ป้าดคือคักแท้ว่ะ
แตกดูอยู่สามตัวเพิ่นน่ะ
แต่ว่า กะก้อนอันนี้ก็มาหาพอเสร็จแล้วรอบหนึ่งนะพอเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับมือนี่เป็นวันนัดหมาย
แม่นคือพ่อเสริฐนัด FC นัดทาง YouTube ทั่วประเทศคือผู้ใดมาก่อนกับบ่ได้เพราะว่าบ่ฮอดมือฮอดมือมากก็คือสิได้
ก็คือไงๆ ตอนต้นงวดพอเสริฐคำนวณเสร็จสับแล้วก็ตัวเลขนี่ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นละแต่ว่า
เอาคือไง
ยังบ่ทันได้มีตัวเน้น
บ่ มีตัวเน้น
ครับยังบ่ต้องรอคำนวณในส่วนของตัวเน้นตัวเด่นจับหลายๆ
อ่า อ่า
จะพัดหวยออกมานี่มาจากเทียแล้วนี่
สูตรหลายๆอย่างมา เท่เดียวตัวครับ
เที่ยเดียว
นี่เทียสองบอก
ครับ
เที่ยสอง
หวยลอยมาตัวสั่น
ก็มาเที่ยแรกก็มาแต่มือไอ้
เอามาทีแรกบ่ได้มานำกันบ่
มาแต่ตองวด ต้นงวด
บ่
บ่ล่ะ
บ่
ล่ะคนมีโชคมาแต่พุ่นมาแต่
โอ้ผมมาตะวัดจอมศรี
อืม
อ่า
ครับครับ
ห่วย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  มาบาดนี้สิสามตัวสิแตกอีกแล้วบาดนี้
บัดนี้ ของ เอาเบิ่งตัวเลขโลดไป
อืมเป็นตัวเด็กเลย
ให้พ่อเสริฐเว้าสู่ฟังโลดบัดนี้สิเป็นจังไดตัวใดตัวใดสิเด่นกว่าหมู่ตัวใดสิ
อืม
สามตัวแตกนะ
เขามาบัง
พอพ่อเสริฐบอกว่าสามตัวเนี้ยจะเน้นให้ สามหางสองตัวก็จะเน้นให้สองสามหาง
สามหาง แม่น
เด้อคือเด็ดแท้บัด
คือไปที่แล้วงวดที่แล้วพ่อเสริฐบอกกับคนมีโชคว่า พ่อเสริฐมั่นใจ คนมีโชคว่าล้านหนึ่งพ่อเสริฐว่าเกินล้านไปโลด
แมน
อืม
<laughs> พ่อเสริฐบอกว่ามันใจเกินล้านงวดบางนึงนี่นะครับเนาะ
เออ
เดี๋ยวใส่ละ ตัว
เป็นหยัง พ่อเสริฐที่ชี้แจงครับ FC ว่าเป็นหยังพ่อเสริฐคือบ่ปล่อยต่องวดคือบ่เน้นต่องวดโลด
ตัวเทียน
คือพ่อเสริฐมีเหตุผลเป็นหยังคือบ่ปล่อยต่อเนื่องคือบ่เน้นให้ ถ้าพ่อเสริฐเน้นให้แล้วบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์แบบบ่ดี
อืม
คันฮู้จักคักปานนี้คือบ่ขายหน้าซื้อรถอาจารย์
เอาลูก
บางคนเว้า
อ๋ออาจารย์อันนี้คือเดี๋ยวอันเรื่องนี้ ในคลิปผมกะมีคอมเมนต์อยู่
อืม
เป็นหยังคือยังเฮ็ดงานเป็นหยังคือต้องไปเป็นย่ามอยู่
อืม
ต้องชี้แจงแบบนี้
อืม
นะครับว่าพ่อเสริฐเป็นอาจารย์คำนวณ
อืม
ให้แนวทางกับ FC แต่ว่าไม่ได้เป็นคนซื้อหวย
พ่อเสือซื้อบ่ได้ พ่อเสือซื้อบ่ได้
ให้ได้อย่างเดียวซื้อไม่ได้
แม่ซื้อบ่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเข้าใจตรงกัน
เป็นตัวหนังสือไล่
อันนี้เป็นเรื่องจริงพ่อเสือ
อืมใช่นะ
ครับ
เฮ็ดแนวทางมา25 26ปีแล้วพ่อเสือซื้อบ่ได้
ครับ
ซื้อคือเพี้ยนทันทีแต่เว้าได้บอก
อืม
FC ได้
แต่ซื้อเองไม่ได้เด็ดขาด
เมื่อนั้นพ่อเสือให้กับพ่อให้ความมั่นใจกับ ป้าดงเฮงครับคนมีโชคว่า ในปี66นี่เลขชุด3ตัวพ่อเสือเลยทุกแนวทางแตกแล้วร้อยกว่าครั้ง
อืม
พ่อเสือบอกนี่เรื่องจริง
เบิ้ง DNA ของงวดที่ผ่านมา
อ่า
ที่จริงพอเสิร์ชก็มีสมุดอันไล่ๆอย่างสี่คือกันละแต่ว่าอันนี้คนมีโชคคัดออกมา
นี่ของพ่อเสือไอ้ตัว ENA เก้าอยู่พี่ อยู่เหรียญนี่ที่บอกว่าเป็น453
นะครับพอเสิร์ชให้ไว้453นะครับคนมีโชคเขียนผิดเป็น543 ตัวนี้ละมันสิออกว่าสั่นพอเสิร์ชวงแดงเจียงครึ่งเลยอันนี้บ่ได้วงใหม่ดิครับนี่
แม่น
เพิ่นวงใหม่
ของเก้านั่นแหละ
แมนวงตั้งแต่ที่ออกคลิปเลยแมนครับนี่วงเน้นตัวนี้
เริ่มต้นเลย โอ
นะครับ
้ยคือเน้นคักเลยฮะ
อืมเน้นคักเน้นแน่ก็ยังว่า
ครับ
เลขมีสามหางเพิ่น เน้นให้ตัวตรงเลยตัวถือกเลย
อืม
เน้นตัวเลยครับแต่ว่า2ตัววง33กับ43นะครับ
แต่ว่ามันออก453เนาะอันนี้
แต่ ครับ
ก็คืองวด019นั่นแหละ
เล่าให้ 543 นะ
งวด 019พ่อเสริฐก็บอกกับไอ้คนมีโชคว่าพ่อเสริฐบ่เลี้ยง พ่อเสริฐงวดพ่อเสริฐมั่นใจคือ29กับ09แต่ว่าตอนพ่อเสริฐเน้นพ่อเสริฐคือเน้น019ตรงๆ
ครับ
แบบเดียวกันเลย
เอา นี่ครับ บาทนี้เอาพอเสร็จ บาทนี้มาเบิ่งในส่วนวันที่16ครับบาทนี้
วันที่10
เอาเป็นหยังคือบางๆ
เสียงเดียว
เป็นเงาอ่ะ
พอหาของงวดเก้าบ่
แม่น
อ๋อบ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยังครับเอาให้ FC ช่วยเพิ่นเบิ่งแล้วบ่เป็นหยังดอก
ได้แล้ว
ครับ
คืองวดวันที่16เดือน8ปี6วิ่งเด่นรองกันเรียกพ่อเสริฐวิ่งเด่นรองกันนี่มันสามารถกอดข้อกันมาได้ตลอดเวลา บางที่ก็มาทั้งสาม
ครับ
บางที่ก็หน่อยนักสิมาตัวเดียว หน่อยนักสิมาตัวเดียว
ครับ
แต่ชุบมืองวดเข้าไปก็คือ258บางที่มันอาจจะมาเบิดทั้งสามก็เป็นไปได้
ครับ
แต่ว่าชุดนี้คือชุดน่ากินพ่อเสริฐ ชุดวินคนมีโชคท่านเข้าใจอยู่แต่ก็ไม่เอฟที่คนคอมเมนต์มาบอกคน
แมนแมนครับเพิ่นคอมเมนต์อธิบายสู่ฟังแล้วอ๋อว่าซั่น
พ่อเสริฐก็
พวกนี้ถ้าเจ้าซื้อ หวยพ่วงมาสั่น
ชุดวิน
แมนแมน
หวยพ่วง
ครับเพิ่งจะเข้าใจ
หวยพ่วง
หวยพ่วง
ห้าตัวมาสามตัว
ครับซื้อทีละหาตัวเราก็สิมาสามตัวก็ได้
ได้เงิน
ได้เงิน
บางคนนี่บางคนขอประเสริฐฮอดเก้าตัวนะ เขาเจ้าไปเล่น แต่พอเสริฐก็บ่จ้า
โอ้ยคันสิขอเก้าตัวมาเอาน้ำผมโลดไป
ให้10โตไปเลยบ่
ผมให้10ตัวโลดไป ไล่ก็ประเสริฐโลด
เอาบัดที่นี่ สลับตัววิ่งรูดพ่อเสริฐให้2กับ 8 2กับ8พ่อเสริฐมั่นใจว่า8น่าจะมาหลายกว่า2สลับงวดต่อไป
ครับ เดี๋ยวนะพอนะ
8น่าจะมาหลายกว่า2
ว่องเลยบ่พ่อว่องแปดได้บ่
8นี่เนาะ
8นี่น่าจะมาหลายกว่า
8นี่กำลังแห้งกว่า
2แมนแต่ว่าพ่อเสริฐให้2กับ8นั่นละ
2นะครับ ครับ
ชุด3ตัวทั้งเบิดมันจะมีอยู่9หางแต่พ่อเสริฐจะเน้นให้3หาง
ครับ
ที่พี่น้อง FC กับเบิ้งเอาพ่อเสริฐที่บอกถ้าตัวเน้นเด้อ ตัวเน้นก็คือ642 346แล้วก็
ค่ะ
ครับ
628ถ้าว่าพ่อเสริฐมากตัวไหน ระหว่างเลข3ตัวนี้พี่ประเทศมาทอกัน แต่ว่าถ้ามา8ก็คือตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ถ้ามา6ก็คือตัวนี้
ครับ
ถ้ามา2ก็คือตัวนี้พ่อเสริฐย่อๆไม่แค่นี้แต่ว่าส่วนตัวพ่อเสริฐแล้วพ่อเสริฐก็ชอบส่วนตัวดีหรือพ่อเสริฐชอบตัวนี้เลข
อืม
สองกับแปดมันบ่
ว่าเต็มๆเลย258พ่อเสริฐมากตัวนี้
โอ้มักเบิดเลย
มากตัวนี้เลขนะแต่ว่าที่พ่อเสริฐลงไปเนี่ยก็คือเรียนเอาไปตามแนวทางของสูตรแต่ว่าใจพ่อเสริฐมากตัวนี้
อ๋อใจมักตัวสามอันนี้เลยเด่นรองกันนี่เลย 258เลย
แมน แมนตามลำดับนี้เลยคืองวดเมื่อกี้ที่ว่าพ่อเสริฐเทียบไอ้453นั่นนะ
ครับ ครับ
แมนแบบเดียวกันนะ
หมายถึงว่าถ้ามักเนี่ยแต่ว่าที่วงให้นี่คือ
แมน อันนี้ที่ตามสูตรนี่ตามสูตร
วงไปตามสูตร
วงไปตามสูตร
ครับวงให้สามหางอ่ะล่ะ
แมนสามหาง บาในชุด2ตัว พ่อเสริฐเน้นไปอยู่ที่ว่า ถ้าเลขจะมา8ไทยมันก็มี58 28แล้วก็98แต่มันเป็นที่เป็น889เนาะแต่มันเป็น98นั่นละ
ครับ
แต่ถ้าเน้นเม็ดเดียว พ่อเสริฐจะมีความใจว่า58ที่เขา
ถ้าเม็ดเดียวคือเน้น58
แมน ระหว่าง58กับ28เปอร์เซ็นต์ซ้ำกันแต่ว่าพ่อเสริฐมัก58ตามตัวนี้
อืม
ตัววิ่งรูด มันก็มีโอกาสกอดข้อกันมา28
ครับ
แต่ว่าพ่อเสริฐก็ยังมัก8คือเขา เลขตัวที่สิมาแปลงวันนี้ก็คือ6เท่านั้น
ครับ
สิมาแปลจาก2จาก8ไปนี่คือ6เท่านั้น
สิมาได้ตัวเดียว
แม้ถ้า2มาคือ6มาทันทีเลย เด็กงวดนี้ ตัวเน้นถ้าว่าเลี้ยงบนเลี้ยงล่าง ตัว46นี่พอเสือถึงย่นลงล่าง46 42ย่นลงล่าง
46 42
แมน
โยนลงล่าง
แมน58 28พอเสือเอาขึ้นบน
828อยู่ข้างบน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นแค่คำนวณซื่อๆเฮาก็บ่จะว่าบนล่างหรอกแต่ว่าเฮาเอาตามสูตรที่พ่อเสือเว้าแต่ก็พ่อเสือเว้าไปแล้วมันก็รุดยากอยู่
แนวทางเนาะพ่อ ค่ะ
ตามที่เฮ็ดมานี่ก็รุดยากอยู่ หลักหน่วยก็คือหลักหน่วยบนไอ้หลักสิบก็คือหลักสิบอยู่ แต่ว่าพ่อเสือบ่มั่นใจในหลักสิบแต่ว่าหลักหน่วยนี่ถือว่าเว้าได้เต็มปาก
ครับ
หลักหน่วย
หลักหน่วยของพ่อเสริฐนี่ให้ไว้4เม็ดคือ
แมน
มี2มี8มี1มี
แมน
6ฟันตัวใดพอหลักหน่วย
แต่ฟันตัวไหนถ้าถามพ่อเสือว่านะตอนนี้ฟันตัวไหนพ่อเสือฟันไปอยู่ที่8กับ6
อ๋อฟัน2ตัวป่ะครับ
แมน
หลักหน่วย
8กับ6หลักหน่วย แต่ว่า 4ตัวมีโอกาสมากเพราะตั้ง4แต่ว่าพ่อเสือมัก8กับ
อ๋อ 8 กับ 6
6 ตามที่พ่อเสือยื่นไอ้เฮ็ดไว้ครับคนมีโชคแต่ตอนต้นต้นต้องวด
ครับ
พ่อเสือบอกว่าใจว่าล่างมา6เห็นว่าล่ะ
ครับ
บนมา8พ่อเสือก็ยังบอกคำเก่าอยู่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ถ้าถามว่าชอบส่วนตัวพ่อเสือมักคือว่าเอาจริงๆลูกพ่อเสือสองหางแต่มันจะมาประมาณไปอีกเรื่องนึงพ่อเสือมัก58กับ46เท่านั้น
อืม อืม
มัก58กับ46เท่านั้น
แม่น แต่ว่าตัวที่พ่อเสือเตรียมสีนี่มีเปอร์เซ็นต์มากเบิดทุกตัวแหละแต่ว่ามักส่วนตัวคือพ่อเสือมัก58กับ46
ไอ้ถือว่าเป็นตัวเน้นได้มั้ยพ่อ
เนี่ยตัวเน้นได้
58กับ46 46เน้นล่าง 58เน้นบน
แม่น แม่นมาโค้งไทยก็ได้ตัวเก้านี่แหละเพราะว่าเพิ่นเรียกพ่อเสือบ่เปลี่ยนหรอก
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าพ่อเสือว่าเลขพ่อเสือตัวใดที่ว่าตัวเฮ็ดออกมาได้ เลขอัปมงคลแต่ว่าพ่อเสือก็เลยบ่อยากเอาออก
อืม
เลขที่ตัวคำนวณได้เลขคือได้13เลข13มันบ่ออก
เลขมองบอ
พ่อเสือเฮ็ดแนวทางมานี่20กว่าปีเลข13บ่ออก
ออกกระยามันเนาะพอเนาะ
ออกแต่ 31
คันมันสิออกว่า
อืม
ออกแต่31แต่ 13บ่ออก
ครับ
ออกยาก
แม่น
ค่ะ
มันออกยากมันสิออกกับมันออกรถติ
แม่น
เอาโอเคครับผมบาทนี้ในส่วนของตัวสุดท้ายบาทนี้เอาโอเคในส่วน2ตัวเนาะ
แม่นแม่น
นี่คือเป็นชุดเต็มแต่ว่าพ่อเสริฐเน้นให้พ่อเสริฐเลือกให้ตัวเด่นมี3 1 4 6 4 2 3 6 8 9 5 8และ28 นะครับ
แม่น
ไปทั้งล่างเม็ดเดียวเน้น
46
46 มาบนเม็ดเดียวเน้น
46
แม่น
ค่ะเอา
58 นะครับแล้วบาทนี้อันสุดท้ายปริศนาธรรมดูพ่อบาทนี้
ปริศนาธรรมนี่คือไอ้ตัวนี้คือเป็นคล้ายๆกับกึ่งฝันกึ่งเป็นจริงกึ่งแบบหูแว่ว
กึ่งฝันกึ่งเป็นจริง
กึ่งฝันกึ่งหูแว่ว
ครับ
พอเสร็จ เฮ็ดงานแล้วหลังจากไอ้ส่งงานเรียบร้อยแล้วพอเสร็จก็สิงีบแป๊บนึง
ครับ
บัดนี้ มีรถมาพอเสร็จแล้วลุกปุ๊บเป้าขึ้น
ครับ
พอตะยางออกจากประตู เมื่อกี้ฝันนี่หว่าจำได้แล้วจำได้ตั้ง4ตัวเลย
ครับ
แต่มันต้อง4ตัวเลย4263
4263
แม่น
อันนี้ก็คือ ฝันอยู่หม่องทำงาน
แม่น
นะครับ4263นี่ฝันอยู่หม่องทำงาน คือว่าอยู่บ้านกับฝันคือกัน
แม่นที่บ้านนี่ฝันมือต่อจากกันนี่มา
ครับ
ฝันว่า ขี่รถไปมันเขาเจ้าขอทานไฟไหม้ยางรถไฟไหม้ยางรถมอไซค์คันนี้
รถมอเตอร์ไซค์นะ
แม่นรถไหม้ยางหนา พอเสือได้เอาไฟเอาน้ำดับได้
เดี๋ยวทะเบียนมัน
ทะเบียน762 7624
7624 ผมคือสนใจฝันนี่แท้เนาะ
เป็นไปได้เพราะว่ามันหน่อยนักที่ฝันเกี่ยวกับรถ
เดี๋ยว ผมเขียนไว้ ครับฝันเนาะ ฝันเกี่ยวกับรถนี่แหละน่าสนใจ
แม่น
เดี๋ยวผมเขียนไว้ FC เพิ่นก่อน ฝันทะเบียนรถ7624
ผมอยากแต่มันสลับขั้วเลขตัวนี้
อืม
อยากแต่มันสลับขั้วกัน
โอ้ยมันสิสลับมันก็อยู่ได้ไหนอ่ะ คือบางหันบอก
ว่างหันคนมีโชคสลับสิผมไม่ได้สลับ
<laughs>
ชอบส่วนตัวอยากฟื้น
บอผมเขียนผิด
แล้วเขียนผิด
พ่อเสิร์ชเขียน453แต่ว่าผมมาเขียน
คนมีโชคเขียน
โอ้
543ครับ
ก็เลยบอกว่าเอาบ่ต้องเปลี่ยนหรอกมันออกตัวนั้นแล้วบาที่
ครับ แมนมันออกตัวนั้นแหละว่าต้องเปลี่ยนดอกว่าสันอยู่ในหันที่เอาหละว่าสัน <laughs> เอาโอเคครับผม บาทนี้ในส่วนชุดที่คัดออกมาที่คนไม่โชคคัดออกมาด้วยครับ ของพ่อเสริฐเนี่ยเป็นชุดเต็มเลยพ่อเสริฐคัด3ตัวให้3หางนะครับ กะสี ผมเลือกมา4หาง เอาแต่ตัวพ่อเสริฐวงให้แล้วก็ตัวที่พ่อเสริฐบอกว่าชอบมากกว่า ถ้าตามความชอบคือชอบ258แม่นบ่
แม่น
ครับผมจับ258ออกมานำ นะครับจับ258แล้วก็ตัวที่พ่อเสริฐวงมี1 2 3 1 2 3ครับนี่คือจับออกมา
ที่พ่อเสือสวดส่วนตัวเนี่ยพ่อเสือบ่วงก็คือมันเป็นส่วนตัวแต่ว่าที่พ่อเสือวงก็คือวงตามสูตร
ครับ
พอถูกแนวทางมันจะออกตามสูตร
ครับทุกท่านจะออกตามสูตรเนาะ
แมน
ชอบส่วนตัวพอเสริฐบ่วงนะครับแต่ว่าชอบก็คือชอบก็เลยจับมาให้นำ
แมน แมน แมน
นะครับส่วน2ตัวนะครับ แต้มสีเขียวๆครับผม จับออกมาให้นี่ครับ นะครับจับเฉพาะตัวแต้มเขียวถ้าชอบตัวอื่นก็จับเอาเองนะครับแต่ว่าคนชกคัดออกมาแค่ตัวที่พอเสริฐแต้มเขียว นะครับเพราะว่างวดวันนี้กับคัดออกมาแต่ตัวแต้มเขียวคือกัน นะครับกับเต็ม
แต่บอก FC ไว้เลยว่าแนวทางประเสริฐ สามตัวน่ะอย่าประมาทเพราะว่าเลขประเสริฐสามตัวน่ะมันจะแตกอยู่เรื่อยๆ
ครับ ครับมันจะแตกอยู่เรื่อยๆ
มันจะแตกอยู่เรื่อยๆคือคล้ายๆกับมันบ่เป็นตาแตกแต่มันก็แตกอยู่เรื่อยๆ
ครับ
แต่ว่าตามสโลแกนประเสริฐแล้ว เลขประเสริฐชุดสามตัวนี่บ่ต้องเล่นหกประตูคืออาจารย์อื่น
ครับ
ตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
ครับ
เอาเลย
ตามสโลแกนของประเสริฐเป็นจังซี่มาตลอด
ครับ
อืม
มันนึงอธิบายให้แม่ดงเฮงฟังอยู่
จ้ะ
ว่าเป็นจังได
<laughs>
อันนี้ก็ เดี๋ยวในส่วนของ มันคือตะแคงตะแคงนะ
คืนมือเดียว
ขอกลางนี่เพียง อ่ะกลางซะสัน
เอา
เออ
นี่
เออ
เอาเบิ่งโดดแต่ตัวเน้นโดด
เออเออ
มานี่ ในชุดนี้บ่ได้แยกบนล่างให้เด้อครับแต่ว่าพ่อเสริฐบอกว่า ถ้า ไปด้านล่างเน้นไปที่46 เลย46กับ42สิไปทางล่างนี่เฮ็ดลูกศรแดงๆลงทางใต้ 46กับ42สิไปล่าง
แมน แมนแมน เออ
แต่ถ้าเม็ดเดียวล่างคือ
แมน
46นะครับส่วนบนเนี้ย คิดว่าหลัก8สิมาบน ตามที่พ่อเสริฐ
แมนพอสืบบอกว่าแตะกอนแล้วว่าแปดจะมาบน
ครับ 8จะมาบนนะครับ มีโอกาสคือ5828นี่แหละแต่ว่าเม็ดเดียวเลยคือ
แมน แมน
58นะครับ วง58ด้วยครับเด้อวง58 58อยู่นี่
ถ้า FC ก็ถ้า FC มีทุนหลายก็จะประมาทก็คือ
ครับ
พอสืบว่าให้รูดแปดไว้แต่ต้นๆแม่นว่า
ครับ
แต่ทุนหลายแต่ว่าบางที่เฮาเน้นมันก็ถือตัวโป๊ะลางเทีมันก็
ครับ
บางที่มันก็อาจสิ แต่ว่าพอเสร็จบอกไปแล้วมันก็บ่เกินนี่หรอกแต่เคยบอกมานี่ก็บ่เกินตามที่กำหนดไว้
ครับ
คืองวดสองไอ้งวดไอ้019คนมีโชคถามมาเอาอัน6979ที่พ่ออันพอเสร็จว่ามันบ่ฮอดดอก
อืม
มันสิวนเวียนอยู่เรา0919พอเสร็จก็บอกที่คำเก่า
ครับ ครับ
แบบเดียวกัน
เอาครับพ่อเสริฐบาทนี่เลข3ตัวในชุดนี้บ่ทันได้วงเลยพ่อสิให้วงตัวใดครับ
ในชุด3ตัวบ่
แม่นครับ
ชุด3ตัวก็ เอา628 628กับกัน กับตัวนี้ละ258นี่ละ เพราะว่าพอเสร็จมันจะว่า46มันจะไปล่างแต่มันก็มาบนเลยแต่ว่ามันจะว่าจะไปล่างก็คือวงตัวนี้กับตัวนี้รถ
บ่
ตัวชอบส่วนตัวกับตัวตามสูตรนี่รถ
โอ้วงสองอันบ่
แม่น
อ้าวโอเคครับผม วงสองอันเลย
แต่ว่าตามสถิติพอเสิร์ชนี่ ถ้าแตก3ตัวแล้วมันจะไปทางล่างเนี่ย ถ้าเก่ามันเนี่ย
<laughs> แม่นนี่ล่ะ
ถ้าแตก3ตัวแล้วมันจะไปล่างเนี่ย
ครับ อย่างงวดออก019 งวดต่อมา
ไป แมน ไปล่าง
ไปล่าง
ไปล่าง2งวดติดแล้วก็หลุด
เข่าล่าง นะครับ
เบิดบ่มีหอดข้อมูลหลุดไปตลอดใบก็มาแตก3ตัวตรงแล้วก็ขยับมาที่ละเป็นที่ตลอด
ครับ ครับ
อืม
นะครับลองเบิ่งเด้อแต่พ่อเสริฐบอกว่าถ้าล่างมันจะมี4
แมน
46กับ 42 นี่ 46 42นะครับเน้นไปที่46นี่แหละ
ที่สองชั่วโมงที่สอง
ถ้าล่าง
แต่ว่าจากประมาทก็คือ
นะครับ
สาย8ก็คือรูด8สาย6ก็คือรูด6แต่ว่า
ครับ
จากประมาทที่
ครับ
แต่พอเสือจะเนียนให้ก็แค่นี้ละ
ครับ
แต่ว่าอยาก FC เสียเงินหลายถ้ามีอาจารย์อื่นเพิ่นมาโอ้ยเพิ่นคือมี76เพิ่นคือมี96สิก็แล้วแต่เฮาก็ขยับเอา
ครับ อ๋อฟังทางนั้นบ่เห็นบ่
เห็นเห็นอยู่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 
ถ้าพ่อเสือให้พ่อเสือเว้าแล้วก็ แนวทางพ่อเสริฐปีหนึ่งมี24งวด พ่อเสริฐการันตีได้ว่า อย่างต่ำเนี่ย16งวดคือพ่อเสริฐติด หลุดบ่เกิน5งวด
ครับ
แนวทางพ่อเสริฐถ้าหลุดแบบบ่มีข้อมูลได้เนี่ยบ่ติดโผได้นี่คือหลุด5งวด แต่ว่าติดบนล่างติดบนล่างเนี่ยก็น่าจะประมาณ15 16งวดประมาณนี้
ครับ
คักอยู่ดีเนาะ
บ่ธรรมดาดิแต่ว่าที่สำคัญคือสามตัวแตกบ่อยได้ปีหนึ่ง
อืม
แม่น
ครับสามตัวแตกบ่อยปีนี้แตกไปสองรอบแล้วเด้
แตกบ่อย แม้แตกสองรอบแล้วก็แตกโต๊ดไปรอบนึง
ครับ
แตกโต๊ดไปรอบนึงตอนนั้นคนมีโชคไปได้เข้ามาช่วงที่แตกโต๊ดอ่ะ คนมีโชคเว้นวรรค
แสดงว่าสามรอบแล้วตัวสันครับ
แมนคนมีโชคเว้นวรรคเลย
แตกสามตัวตรงสองรอบ
แมน
แตกสามตัวโต๊ดหนึ่งรอบ
แมน
ในปีนี้
แมนในปีนี้
นะครับผ่านไปครึ่งปี
แมน
บาดนี้โอเคครับในส่วนนั้นบาดนี้สุดท้ายฝากไว้ในส่วนของความฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟใหม่
แมน
ไฟใหม่รถมอเตอร์ไซค์ล้อหน้า
แมน
นะครับกะสี เป็นจังไดกับบ่ฮู้ล่ะ
บ่ฮู้จัก
แต่ว่าผม ฟังประเสริฐเว้าแล้วปุ๊บนี่ห้วยฝันจังซี่นี่
มันก็มีอยู่เด้สี่ซองหั่นน่ะ
ฝันแบบนี้นี่มีโอกาสคือกันครับมีโอกาสคือกัน แต่ว่ามันจะเป็นสองตัวด้านหน้าหรือสองตัวด้านหลังแค่นั้นแหละแต่ว่าที่ไฟใหม่ล้อยางรถนี่คือใหม่ทั้งล้อหน้า
เพราะว่าไม่ยางนาแล้วพ่อเสือได้เอาน้ำมาสาดใส่ยางนาละ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขความฝันนะครับถ้าชอบกระจัดถ้าคัดกระพานเนี่ยครับ 76กับ 246
แม่น กับพ่อเสือก็เป็นแค่แนวทางให้กับบ่สามารถล่วงรู้ได้หรอกว่ามันสิออกตัวใดน่ะ
นี่ อ๋อนี่บอกพ่อเสือ
แต่ว่าเลขพ่อเสือได้บ่
อืมงานดี
เลขพ่อเสือบ่ไปเลยว่าเลขพ่อเสือที่บอกไปนี่บ่แม่นเลขฟุก
อืม
ครับ
นะเลขตามแนวทางคือพ่อเสือบอกให้คนมีโชคบอกให้แม่แค่ฟังมา แนวทางพ่อเสือน่ะ ก็คือ รู้จริงรู้แจ้งจังค่อยบอกไปถ้าบ่รู้จริงบ่รู้แจ้งคือพ่อเสือมื้อนั้นพ่อเสือ บอกคนมีโชคว่า เป็นนั่นคือการฟันล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามี FC คอมเมนต์เข้ามาว่า ขี่คุยขี่โม่ พ่อเสือก็ได้ท้าไปทั่วโลกเลยว่าเจ้าให้หูยักพ่อเสือดีพ่อ ให้หูยักพ่อเสือให้ดีพ่อเถอะ
เป็นจังไดล่ะตีสามตัวแตกตรงๆบ่
ให้หูยักพ่อเสือให้ดีพ่อ
ครับ เอาโอเคครับผมให้ว่า คลิปนี้เป็นถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
โค้งไทยก็ว่าได้
จัดได้เลย
โค้งไทยก็ว่าได้เพราะว่ากับผู้คือพ่อเสือเน้นไปแล้วก็คือเน้นบ่มีเปลี่ยนแม่นผู้ใดมากก็ได้ตัวเดียวกันนี่แหละถือบ่ถือเป็นอีกเรื่องนึง
นะครับ ครับผม เอาสุดท้ายและท้ายสุดบาทนี้ครับงวดที่ผ่านมาพ่อเสริฐบอกว่า มั่นใจเกินล้าน
แม่น
งวดนี้เนี่ยพ่อ
งวดนี้พ่อเสือบ่มั่นใจฮอดล้าน
บ่ฮอดล้านบ่ครับ
บ่ฮอดล้านถ้าคิดถึงร้อยพ่อเสือให้แค่ 80% เพราะว่าพ่อเสือมั่นใจว่าเลขมันน่าจะไปทางล่าง
อ๋อ มันอ๋อมั่นใจไปทั้งล่าง
มันจะไปทางล่างเพราะว่าตามแนวทางพ่อเสือแล้วถ้ามันแตก3ตัวตรงแล้วมันจะไปล่าง
อ๋อ มันจะเข่าล่าง
มันจะเข้าล่าง
ครับงวดต่อมาจะเข่าล่างทันที
ก็เลย 80%
แม่น
ก็เลยมั่นใจ 80%
ถ้าถามว่าไอ้ตัววิ่งรูดพ่อเสือมันใจว่าวิ่งรูดพ่อเสือมันใจเต็มร้อย
วิ่งรูด 2 กับ
เพราะเรียก
8มั่นใจเต็มร้อย
แม่เพราะว่าพ่อเสือมันไม่ค่อยหลุดนะหลุดยากนะเลขวิ่งรูดเทียนวิ่งรูดก็คือตามได้
อ๋อ ครับ ครับผม
แต่ละลักหน่วยอีกลักหน่วยพ่อเสือก็หลุดยาก
ครับ ในส่วนของหลักหน่วยนี่ วงให้2ตัวนี่คือ8เนี่ยก็คือเน้นบน6คือเน้นล่าง
แมน
นะครับวงให้2ตัวเนี่ย
แมน นั่นล่ะ
สำหรับหลักหน่วยนะครับ
แต่ FC ติดตามแนวทางพ่อเสริฐต่างประเทศจะรู้ดี ว่าแหล่หลักหน่วยพ่อเสริฐเป็นไหนเขาเอิ้นว่าเสี้ยนหลักหน่วย
ครับ ครับ
แนวทางต่างประเทศรู้สึกว่าจะเดินดีมา FC รู้สึกว่าจะอุ่นหนามาครั้งเดียวนี่ ว่าจะเป็นลาวว่าจะเป็นห้าน้อย
ครับ เอาโอเคครับผมจังไดกะ ได้ครบถ้วนแล้วข้อมูลกาท่านใดที่ล่อตัวเลขของพ่อเสริฐล่อตัวฟันก็ได้แล้ว สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พ่อเสริฐก็เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง
นะครับเนาะ
FC
ครับ
เข้าใจได้ว่าไอ้ตัวเลขเข้าบอกจะดอกเพิ่นว่าผู้หมุนชูบางกอกผู้บอกอยู่บ้านในเมืองมันก็แม่นความเพิ่นนั่นน่ะแต่บางทีเขาก็จับถือ
ครับมากกระจัดขัดกับพานนะพอเนาะ
แม่นมันก็จัดขัดกับพาน
เอาโอเคครับ
บ่ต้องแต่ผู้ใดบ่พอใจกับพานบ่ต้องคอมเมนต์มาคำนั้นคำนี้ เพราะเราเที่ยว ขั้นหูจักครับนั้นคือบ่ขายหน้าซื้ออาจารย์พ่อเสริฐซื้อเลขบ่ได้พ่อเสริฐบอกตรงๆเลย พ่อเสริฐบ่ซื้อเลขบ่ได้ เป็นนักซื้อบ่ได้พ่อเสริฐที่บอกความเก่าบ่ได้ฟังงวด99พ่อเสริฐไปตัดไม้ไปห่อหูบึ้งเฮ็ดได้ก็ได้มา99ได้คำนวณของได้99มั่นใจเต็มร้อยว่า99มาแน่นอน บัดนี้ลูกไปซื้อลอตเตอรี่มา7 ใบแบ่งครึ่งกันก็พอลูกก็บ่เคยซื้อพ่อก็บ่เคยซื้อ มานี่ก็ซื้อถ้าอื่นมาอีกแบ่งกันคนเครื่อง เลขออกมา99นี่มันใจว่าจะได้ก็ได้แน่นอนนอนถ่าเลย ออกมาบัดนี้ลากออกมา98บนออกมา999 997เฮ็ดพ่อเสริฐได้คักบ่ นั่นล่ะที่พ่อเสริฐยอมแพ้
ก็เลยบ่ซื้อเลย
บ่ซื้อเลย
ครับ ครับเพราะว่าฮู้แล้วว่าถ้าซื้อนี่คือไม่ออก
มันเพี้ยนแค่นั้นแหละ
ครับผม
เอาเขาแค่นั้นแหละ
ครับ
เอาเลขเก้าต้องหาตัวยังบ่ถือคิดเอาเลย
มาสุดท้ายโอ้เจ็ดติ
นั่นละนั่นละเจ้าท่านละ
เอาก็เข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะพ่อ
ครับผมครับผม
จังใดกะมือนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่ท่านครับผม
ครับผม
ข้อมูลเลขก็ได้แล้วบัดนี้สินี้จากนี่ครับบัดนี้ <laughs> ครับ
ได้แล้วติ
ครับขอบคุณพ่อหลายๆครับ
เดี๋ยวเอาแนวแถมไปที่ละมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะดีค่ะ
เอาแนวแถมอยู่บ่
น้อยบ่
ล่ามอื่นดิ
ล่าเบินบ่
เอาก็ดี
ละ ล่ามืออื่นบ่
เอาก็ดีค่ะ
จ้ะแล้วสิท้ายเอาดอก
ฮะ
ถ้าก็ได้ล่ามอื่น
ท้ายไปตั้งหาก